สัมพุทธัสสะ ครบยัง ครบแล้วนะ
ครบแล้ว
ปลาเอ๋ย
อีกหนึ่งครั้ง
ปลาเอ๋ย
ปลาเอ๋ยค่ะ
ในเมื่อเราซื้อท่านมาปล่อยแล้ว
ในเมื่อเราซื้อท่านมาปล่อยแล้ว
ก็เท่ากับเรานี้
ท่านกับเรา
ได้ให้ชีวิตแก่ท่าน
ให้ชีวิตแก่ท่าน
ถ้าเราไม่ซื้อท่านมาปล่อยแล้ว
ถ้าเราซื้อท่านมาปล่อยแล้ว
ท่านกับบริวาร
ท่านกับบริวาร
ก็จะถูกผู้อื่น
ผู้อื่น
นำไปฆ่านำไปแกง
นำไปฆ่านำไปแกง
เมื่อเราได้ปล่อยท่านไปแล้ว
เมื่อปล่อยท่านไปแล้ว
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
จงหาที่อยู่ที่ปลอดภัย
ต้องหาที่อยู่ที่ปลอดภัย
จากพวกศัตรู
จากพวกศัตรู
ที่คอยเบียดเบียน
ที่คอยเบียดเบียน
จะเอาชีวิตท่าน
เอาชีวิตท่าน
และบริวาร
และบริวาร
คือช่วงนี้ คือช่วงนี้
คือช่วงนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กำลังมีเคราะห์
มีเคราะห์
เมื่อข้าพเจ้า
เมื่อข้าพเจ้า
ปล่อยท่านแล้ว
ปล่อยท่านแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงหมดทุกข์
จงหมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดภัย
หมดภัย
สิ่งชั่วร้ายใดๆ ที่จะเกิดกับข้าพเจ้า
ที่จะเกิดกับข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
จงหายไป
จงหายไป
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้อยู่เป็นสุข
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
โชคลาภ
โชคลาภ
ยศ
ยศ
สรรเสริญ
สรรเสริญ
สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ขอให้คำอธิษฐาน
ขอให้คำอธิษฐาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงสำเร็จผล รวยรวยเถิด
เถิด
สาธุ เดี๋ยวแป๊บนึง